ใครที่สนใจเติมทองแบบราคาถูกนะให้ทักไปที่เพจ OverTopup นะฮะเติมแบบ ไอ ดี Pass ปลอดภัยไม่โดนแบนแน่นอนนะครับผมก็สามารถกดลิงก์เพจใต้คลิปนี้ได้เลยนะฮะโอเคสวัสดีครับผมอยู่กับผม TTKT Studio นะฮะคลิปนี้มารีวิวค่าพลังแล้วก็แนวทางในการอัพนะฮะแพ็ค Showtime แล้วก็แพ็ค Epic นะครับผมโอเค เอา Showtime ก่อนละกันนะครับผมมา เวรติก่อนเลยนะครับผมนะฮะเก้าหกนะเวลตันได้เก้าหกบูทได้เท่าไหร่อันนี้ไม่รู้โอ้โหสองสั้นเก้าเก้าเลยเหรอ โอ้โหเชี่ย Showtime ตำแหน่งที่เล่นได้ก็คือกองกลางนั่นแหละ ในทางการนับก็คือจบสกอร์หนึ่งส่งบอลสิบสองเลยนะครองบอลแปดเด็กสี่โลเวอร์เก้าแล้วก็เหลือเอ้ยไม่ใช่ดิแล้วก็เกมรับแปดมีเอาจริงเสร็จหนึ่งนะ เสร็จหนึ่งนะนะฮะโอ้โหเชี่ยสองสั้นเก้าเก้าปลดมันก็แปดมาไปแล้วนะครับผมเวรติ นะโอเค เกมรุกหกแปดบอลโทรนเก้าสี่เลี้ยงบอลแปดเก้าแล้วบอลกับตัวเก้าสองครองบอลก็โหดเลยนะ ส่งสั้นเก้าเก้าเปิดบอลเก้าแปดตรงนี้โหดกว่านะครับผมความโค้งเจ็ดสองอ่าเกมรับเจ็ดแปด engagement แปดสิบเอ็ด tackling แปดสี่แล้วก็ aggression แปดเจ็ดนะฮะ speed เจ็ดสอง speed ต้นเจ็ดห้าพลังการยิงเจ็ดสิบ balance แปดหกแล้วก็ stamina เจ็ดเก้านะครับผมโอ้โหอึ้งเลยว่ะ ส่งสั้นเปิดบอล ชื่อสุดจริง นะครับผมวรติผ่านไป นะครับผมโทนี่โครสนะฮะ ปึ๊บ ในวรติส่งสั้นดีกว่า คือง่ายมันก็จ่ายบอลดีทั้งคู่อ่ะ แนวทางการนับก็คือส่งบอลสิบสองครองบอลแปดเด็กสี่โลเวอร์แปดแล้วก็ defense หกนะครับผมไม่มีเศษนะอันนี้ เกมรุกเจ็ดสี่ ball control เก้าห้าเลี้ยงบอลแปดสิบแล้วบอลกับตัวแปดสามส่งสั้นแปดเอ่อส่งสั้นเก้าแปดเปิดบอลเก้าแปดนะฮะลูกตั้งเตะเจ็ดหกความโค้งเจ็ด เจ็ดแปดนะเกมรับเจ็ดสิบ engagement เจ็ดสี่ tackling เจ็ดสิบเอ็ด aggression เจ็ดสิบเอ็ดนะ speed เจ็ดสิบเอ็ด speed ต้นเจ็ดสิบพลังงานยิงแปดสิบแปด balance เจ็ดสิบสี่แล้วก็ stamina แปดสิบนะครับผมตัวครองบอลจ่ายบอลโหดทั้งคู่นะฮะแล้วก็คนสุดท้าย จูดเบลลิงแฮมนะครับผมจูดเบลลิงแฮมนะฮะ ปึ๊บเก้าเจ็ดโอ้โหคนนี้ ทำไมมันมันดูแปลกๆวะ ว่าไหม ว่าไหม ทำไมดูแปลกๆส่งสั้นครองบอล ทำไมดูแปลกๆอ่ะ แล้วทำไมเวรติอ่ะ ฮะ ดูดิ เดี๋ยวนะจูด จูดจะมาทางไหน จูดจะเอาทางไหน นะครับผมแล้ว overall เยอะสุดด้วยนะ เก้าสิบเจ็ด นะในทางการอัพก็คือส่งบอลสิบสอง ครองบอลแปด dex สี่ โลเวอร์แปด แล้วก็ defense สี่ นะฮะ จุดจะมาทางไหนอ่ะครองบอล นะเกมรุกหกแปด ball control เก้าสิบ เลี้ยงบอลแปดสิบแล้วกับตัวแปดหกนะส่งสั้นเก้าสองเปิดบอลเป็นแปดครองบอลกับส่งบอลเนี่ยสู้สองตัว นั้นไม่ได้เวลติกับโครสดีกว่านะครับผม อ่าเกมรับเจ็ดหก ball control ไม่ใช่ ball control สิ engage เอ่อ engagement เจ็ดสอง tackling แปดสอง aggression แปดสอง speed แปดเจ็ด speed ต้นเจ็ดสี่อ่าพลังการยิงแปดสี่นะ อ่าแข็งแกร่งเจ็ดห้า balance แปดสิบ stamina แปดเอ่อเก้าสิบเอ็ดนะที่เห็นเด่นๆนะ จูดเนี่ยครบเครื่องกว่า ตรงที่ว่าอ่ะครองบอลได้จ่ายบอลได้เกมรับได้ speed ได้พลังการยิงได้ ก็คือครบเครื่องกว่า นะแต่สองคนแรกเนี่ยโครสกับ วรติเนี่ยค่อนข้างที่จะเน้นเรื่องของการครองบอลกับจ่ายบอลนะซึ่งโครสเนี่ยอ่ะถามว่า speed ดีไหมก็ไม่ได้ดีนะครับ stamina ก็น้อยนะ ก็ก็เน้นอ่ะคือเน้นจ่ายบอลกับครองบอลอ่ะโครสกับวรตินะ แล้วก็ วรติเนี่ย อืมก็เน้นเน้นเกมรับ นะเน้นเกมรับเกมรุกไม่เท่าไร speed ก็ไม่เท่าไรก็คือไม่ค่อยเน้นเน้นแค่สิ่งที่จำเป็นนะแต่จูดเนี่ยมันก็เด็กนะมันก็ ค่อนข้างที่จะได้หลายๆอย่างแต่เกมรุกมันก็ไม่ได้เยอะนะ เกมรุกมันก็ไม่ได้เยอะจบสกอร์ก็ไม่ได้ดีแต่ครองบอลจ่ายบอลเนี่ยได้เกมรับได้ speed ได้พลังการยิง balance stamina ได้นะก็คืออึดกว่านะครับผม แต่ก็ยังคาใจอีกนะมันได้แค่นี้จริงเหรอวะ คนนี้ โอเคนะชุดแรกผ่านไปนะสำหรับค่าพลังและก็แนวทางในการอัพนะฮะมาดู epic สิ epic เนี่ย โหดจริงนะครับผมมัสเทอุสเป็น big team เอาก่อนเลยมา เก้าแปดนะครับผมแนวทางการอัพก็คือจ่ายบอลสิบสองครองบอลสิบ dex สี่ โลเวอร์สิบสองแล้วก็ defense แปด นะฮะเป็นกองกลางนะนะครับผม คนนี้เกมรุกหกเก้า ball control แปดเก้าเลี้ยงบอลเจ็ดแปดและบอลกับตัวแปดสาม สองสั้นเก้าสิบเปิดบอลเก้าสิบเอ็ดลูกตั้งเตะแปดสิบนะอ่าเกมรับแปดสาม engagement แปดสาม tackling แปดสิบ aggression แปดสาม speed เจ็ดหก speed ต้นเจ็ดแปดพลังการยิงเก้าห้าเลยนะ balance อ่าแปดสองแล้วก็ stamina เก้าหกเชี่ย นะอึดยิงแรงจ่ายดีคนนี้เกมรับแน่นๆ แหม เจ๋วอยู่นะ big team นะสำหรับมัสเทอุสนะฮะ เบคเคนบาเออร์กันเลยป่ะ เบคเคน เบคเคนบาเออร์โอ้โห นะในทางการอัพก็คือ lower สี่ aerial เจ็ด แล้วก็ defense สิบสอง แค่นี้พอนะฮะ stat นะครับผมอ่า ball control เจ็ดหกเลี้ยงบอลหกสิบแล้วกับตัวเจ็ดสองสองสั้นแปดสี่เปิดบอลแปดหกนะฮะลูกโหม่งแปดเจ็ดนะครับผม เกมรับเก้าเก้าเลยนะ นะเกมแล้วก็เก้า engagement เก้าสี่ tackling เก้าสอง aggression เจ็ดแปด speed เจ็ดสี่พลังการยิงแปดสิบกระโดดแปดสิบแปดแข็งแกร่งแปดสิบแล้วก็ stamina เจ็ดเก้าเชียรับแน่นจัดอะเบคเคนบาวเออร์นะฮะอย่างสุดนะครับผมแล้วก็คนสุดท้ายนะฮะรุมเมนิเก้ นะเหมือนจะเคยมาแล้วนะ ใช่ไหม มันจะเคยมาเลยนะ รุมเมนิเก้ นะ เอ๊ะยังไงวะเนี่ย มันก็ไม่ได้หวือหวาอะไรมากนะจริงๆแต่มันก็โกงแหละไอ้พวกเนี้ยมันจะมีอะไรที่แบบโกงอะนะครับผม ในทางการนับก็คือจบสกอร์แปด สองบอลสี่ครองบอลสิบเอ็ด เด็กแปดโลเวอร์สี่เซนหนึ่งก็คือ aerial นะครับผมเกมรุกแปดเก้านะฮะบอลโทนแปดหกเลี้ยงบอลแปดเก้าแล้วกับตัวเก้าสิบส่งสั้นเจ็ดหกเปิดบอลเจ็ดสิบเอ็ดจบสกอร์แปดหกลูกโหม่งเจ็ดสี่ความโค้งเจ็ดสิบนะฮะ speed เก้าสิบ speed ต้นแปดแปดพลังงานยิงแปดสามกระโดดเจ็ดห้าแข็งแกร่งเจ็ดสิบเอ็ด อ่า balance เจ็ดสี่แล้วก็ stamina เจ็ดห้านะ เด่นๆก็เล่นมากับตัวจบสกอร์ความเร็วรูเมนิเก้คือมันโกงอยู่แล้วมันเป็นตัวที่โกงอยู่แล้วนะครับผมโอเคนะก็จะประมาณนี้สำหรับรีวิวค่าพลังแล้วก็แนวทางในการอัพนะตัว Showtime แล้วก็ตัว Epic นะแต่ Showtime เนี่ย เวรติเนี่ยอึ้งๆเลยนะเก้าเก้านะ นะโอเคประมาณนี้แล้วกันนะยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งนี้นะครับผมวันนี้ไปลาบ๊ายบาย let's go.